เนินอสังหาริมทรัพย์ สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องของเนินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือเนินที่อยู่ถิ่นฐานบ้านช่องของเราค่ะ ลายมือนี้นะคะ พี่หมอบีตรวจดวงเมื่อ แปด ปีที่แล้ว เป็นมหัศจรรย์แห่งลายมือมากๆเลยนะคะ แล้วตัวเองก็เพิ่งจะได้เคยพบเห็นไม่บ่อยครั้งมากนะคะ เจ้าชะตาก็ให้ข้อมูลกลับมา จึงเป็นเรื่องที่ประหลาดใจมาก บนเนินหลักทรัพย์เมื่อเห็นเส้นแบบไหนนะคะ พี่ก็เลยเขียนตามไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมื่อเห็นแล้วมันมีลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆหมู่เกาะ แล้วเป็นภูเขา แล้วเป็นทะเลอีก เมื่อเขียนภาพลายมือแล้วนัดทำนายดวงก็ได้สอบถามเจ้าชะตาดูนะคะ ว่าถิ่นที่อยู่มีลักษณะแบบนี้ไหม เจ้าชะตาก็จึงส่งภาพเอามาให้นะคะ แล้วอนุญาตให้เป็นดวงครู ซึ่งแบบนี้ก็นานๆจะเห็นทีนะคะ เจ้าชะตาแจ้งว่าอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ ซึ่งสวยงามมากค่ะ พี่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็เป็นดวงครูที่แปลกประหลาดค่ะ เราก็เลยขอบันทึกเอาไว้นะคะ เพื่อศึกษาเป็นวิทยาทานความรู้ ในภายภาคหน้าเราอาจจะเจอมือแบบนี้อีกก็ได้ค่ะ คือเห็นหลักทรัพย์เขาอสังหาริมทรัพย์เขาบ้านตึกที่ดินก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเห็นได้ในหลายๆมือ แต่บางมือก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มโนนะคะ หรืออาจจะเป็นหลักของความเชื่อก็ได้ค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าชะตาที่ให้ลายมือและรูปภาพไว้เป็นดวงครูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ